เครื่องปั้นดินเผาของไทยที่ดูธรรมดาธรรมดาไม่น่าเชื่อนะคะว่าพอนำมาประดิษฐ์ตกแต่งแล้วจะสวยงามขนาดนี้สมแล้วล่ะค่ะกับชื่อธุรกิจปั้นดินให้เป็นดาวของคุณพันนีภักสุขชัยเจ้าของแนวคิดที่อยากจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเครื่องปั้นดินเผาและก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะเพราะผลงานเป็นที่โดนอกโดนใจคณะกรรมการในท้องถิ่นจนให้เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปประจำปี 2551 ค่ะ
ตอนที่ทำบ้านแล้วก็ซื้อดินเผาอะไรมาตกแต่งบ้านนะคะแล้วทีนี้ก็เลยพอดีมีอยู่ช่วงหนึ่งกลางคืนก็เลยนั่งคิดก็ไปมองที่ดินเผาว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงนะดินเผาอันนี้เนี่ยให้เขาดูดีอะไรอย่างนี้ก็เลยพอตกแต่งขึ้นมาก็ถามคนนู้นคนนี้ว่าดีไหมดีไหมคนก็บอกว่าเออดีนะมันแปลกดีของอันนี้แปลกดีก็เลยหลังจากนั้นก็เลยค่อยๆทำมาเรื่อยๆ
โดยวัสดุหลักที่ใช้คือเครื่องปั้นดินเผาซึ่งคุณพันนีจะสั่งตรงมาจากโรงงานในจังหวัดนนทบุรีจากนั้นจึงนำมาพ่นสีทองตากแดดให้แห้งแล้วนำมาหุ้มด้วยผ้าลูกไม้สีทองประดับด้วยดิ้นทองพลอยหรือคริสตัลซึ่งตอนหนึ่งชิ้นงานจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ถึง 5 เท่าถึง 10 เท่าจากต้นทุนเลยล่ะค่ะ ผลงานของคุณพันนีตอนนี้จะมีทั้งชุดฟักทองชุดกระเช้าดอกไม้ชุดบาทน้ำมนต์ซึ่งแต่ละชิ้นจะแฝงความหมายที่ดีและความเป็นสิริมงคลลงไปด้วยและในปีนี้คุณพันนีก็ได้ออกแบบผลงานใหม่ให้มีขนาดเล็กกระทัดรัดยิ่งขึ้นคือชุดหม้อข้าวหม้อแกงค่ะ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของคุณพันนีนะคะคือชุดหม้อข้าวหม้อแกงค่ะอย่างต้นทุนของสินค้าตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ไม่ถึง100 บาทค่ะแต่พอนำมาตกแต่งประดับประดาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะจำหน่ายอยู่ที่ราคา 1,500 บาทเลยล่ะค่ะ
อย่างถ้าเป็นชุดหม้อข้าวหม้อแกงเนี่ยความหมายของไทยๆเราก็คือว่า หม้อข้าวหม้อแกงอะไรพวกนี้เวลาเราจะไปให้วันที่เขาขึ้นบ้านใหม่อะไรเนี่ยก็มันเป็นความหมายที่ดีเพราะก็จะได้มีกินมีใช้ตลอด
ส่วนช่องทางการขายตอนนี้จะไปหาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปไม่มีนะคะเพราะคุณพันนีจะออกร้านเฉพาะงานโอท็อปของเขตบางบอนเท่านั้นแต่สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะรับสินค้าไปจำหน่ายหรือสอบถามแนวคิดการประดิษฐ์ชิ้นงานคุณพันนีก็ยินดีให้คำปรึกษาด้วยค่ะ